คราวที่แล้วที่ Golfjetsup ครับ
เยี่ยม
ว้าว ปล่อย cut fade นิดนึงเหรอ
ใช่หนูตีเฟด อยากได้ driver draw มาเลย
เอา อยากได้ driver draw ก็ปิดหน้าไม้หน่อยสิ
ทำไงอะ
ยากอะไรอ่ะ
ก็จดดอๆหน่อย
ก็จดให้มันดอๆหน่อย วันนี้เพื่อนร่วมก๊วน Pro Jet นะครับ มีน้องพลอยนะครับ โปรสายป่านครับ แล้วก็น้องวาย ขอท่าเด็ดๆหน่อย นี่ ดูวงสวิงโปรวายก่อนเลยนะครับ โอ้โห นักกอล์ฟหญิงนะครับทุกคน มีความอาฆาตกันหมดนะฮะ พอมีการเล่นพนันแล้วจะต้องบี้เข้าธงกันหมดนะไม่รู้เป็นอะไรฮะ
ไม่ได้สิเราต้องทัวร์นาเมนต์หมด ที่มีทุกเรา
ต่อไปสายป่านนะครับ ซ้ายไปหน่อยนะครับ โอ้โห ไม่ถึง เราเชื่อระยะตรงนี้ไหม หรือเรายิงกล้องมาเมื่อกี้
ยิงกล้องเอาเมื่อกี้
หรอได้เท่าไหร่เมื่อกี้
139นี่เพิ่งเห็น154เลยเหรอ
นั่นน่ะดิ
154 อะไรนะป่านนี้เท่าไหร่นะ 139
เอาละครับเริ่มมีการ ถกเถียงกันเรื่องระยะแล้วนะฮะ
ลืมไปเราพูดเดียวกัน
<laughs> เฮ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย โอ้ โอเค ขอบคุณครับ partner โอ้เอาละครับ พัตเบอร์ดี้ครับ นี่ครับ น้องพลอยพัตเบอร์ดี้นะครับ
มีกล้อง แล้วอะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่ Riverdale ค่ะ
สนาม Riverdale นะครับ
สนามดีมาก
สนามดีเนาะ
ดีมาก พี่เจไปไหน
พี่ออกนอกโลกไปแล้วล่ะ อยู่ข้างล่าง ตีไม่ on อาฆาต ลายขวาเนาะ ครับ โอ้โห
น้องไม่เผื่อลายเลยนะน้อง ไป
เฮ้ย
ลงตรง
นี่นักกอล์ฟหญิงอาฆาตอย่างนี้ทุกคนปะ ทำไมดูแบบ
ต้องเอาอะ ว่า
partner เราพัตเบอร์ดี้ครับ
ทางลงนิดนิดนิดหลุมครึ่ง
อ้าวครับ เบอร์ดี้ครับ
ลงนิดๆค่ะ จริง ลายน้อยไม่ได้นะคะ ขยับใช่ไหม
ลายเยอะ โอ้โห
ปล่อยเลย หลุมแตกไปเลยค่ะ เอ้ จิกกล้องไปหนึ่งที
สายป่าน ติดตามช่อง Golfjetsup หรือยังเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ย ไหน เฮ้ย โห รู้จักกันมานานไม่ยอมติดตามช่องโปรเจกต์อะไรเนี่ย
ดูอยู่แต่ว่าแค่ไม่ได้กดเอง
อ๋อ โห เลยต้องกดตอนนี้เลยใช่ไหม
ใช่กดตอนนี้เลย
โอ้เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากให้โปรวายพูดถึง ผลิตภัณฑ์สปาร์มหน่อยครับ
ก็นี่เลย
นี่
นี่
โอเคครับผม
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ ก็จะมีปลอกแขน
อือฮึ
มี face shield อะไรเงี้ยแล้วก็มีที่เป็น
Face shield
shoulder wrap
อือฮึ
มีขาอะไรเงี้ยคือเขาก็มีหลายผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยซึ่งหนูก็
อือฮึ
ชอบมากเพราะว่าเวลาโดนแดดอะไรเงี้ยถ้าเป็นสีดำอะปกติมันเราจะต้องแบบร้อนใช่ไหมแต่คืออันนี้คือ
ใช่
ใส่ก็เหมือนไม่ได้ใส่แล้วก็กันแดดด้วยอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญคือมันไม่รัดตรงนี้มากด้วย
อืม ใช่ระบายอากาศดีเนาะ
ดีมาก
อืม
และยิ่ง face shield คือแบบหายใจคล่องมากเหมาะกับคนที่แบบ ต้องการรักษาหน้าอะไร
อือหืออืมแต่น้องวายหน้าสวยอยู่แล้วค่ะ อืมค่ะ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
อืม
นี่
จะตีดอทำไมอ่ะก็เราตีเฟดแม่นอยู่แล้วอ่ะ อืม นี่ยังไม่ไกลอีกเหรอ โอ้โห อืม โอ้ย
สุดว่ะ
อืม
ออนไปแล้วออนไปแล้ว
ออนไปแล้วเหรอ
ลดลูกไปละหนึ่ง ลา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 อ่ะ insert เพลงเองละหนึ่งอ่ะตอนนี้เนาะ
โอ้โหขายของกันน่าดูนะ
ลาเวอร์ใส่มันไม่ได้ใส่
อืม
ป้าแก
เบาบางมาก เย็นสบาย
อืม
ยี่ห้อนี้ดีจริงๆ ใส่มาเป็น10 ปีแล้วค่ะยี่ห้อนี้
10 ปีเลยเหรอ
ใช่
จริง
ของใส่มาตั้งแต่เล่นกอล์ฟเลย
อ่าฮะ
ใช่
อืม
บ้านนี้แหละมาขายของให้หนู
อ่าฮะ
หนูก็เลยชอบ
อืมแต่เราก็คือใช้ปลอกแขนมาหลายยี่ห้อนะก็คือประทับใจยี่ห้อนี้นะ
ใช่ประทับใจยี่ห้อนี้ที่สุดเลยเพราะว่าเบาสบายเย็น
อืม
มาจบที่ยี่ห้อนี้
ด้วย ใช่มาจบที่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว
อืม อืมสปามนะครับ
ถูกค่ะ สีเหลืองค่ะ
สวยงาม
ไปลูกแม่
โอเค ดาว TikTok ของวงการกอล์ฟไทยครับ นี่ <laughs> อ่ะ
ไม่ใช่รูปกิฟ
อ๋อ
เออมาดิ
โอ้โหอ่อนช้อยครับ ฝังไข่ดาวไป อ๋อเออแฟร์เวย์แฟร์เวย์ครับหยอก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 ครับหยอกครับ หยอกครับมันจะไปไข่ดาวได้ไงมันไฟกลางแฟร์เวย์อยู่เออ
ไม่ดูรักน้องด้วย
เออ
รักน้องมาก
อุ้ย เอ้ย ยังไม่โดนยังไม่โดน
500 พันใช่ไหม
500 พันครับวันนี้ อืม ศึกใหญ่หลวง ยิ่งกว่าหนังจักรวงวง แน่ สวยครับ
เยี่ยมครับ
พาค่ะ พาค่ะ
ดีใจหน่อยสิพานะ
ดีใจมากเลยค่ะ
อืม
ยันได้ค่ะ
อืมฮึ สวยงาม
อืม
ตามได้อยู่แล้ว หรือเปล่าครับพี่น้อง
ข้ามไปแล้วเอ้ย
โอเค
โอ้ยจะตีวันออนกันเลยเหรอ
ข้ามค่ะ สวยมาก
สวย สวย สวยไปไหนอะ
ไปไหนมองไม่เห็น
อยู่กลางเฟเวย์นะ ทำเป็นลุ้นโถเอ้ย
ไม่ได้ดิมันจะเหม่อเหม่อไม่ได้ดิ
เออ
ขวามาลูก
โอ้โอ้โอ้เยี่ยมครับ
เจ้าบ้านที่แท้จริง
ผู้หญิงนี่ตีข้ามไปจากตรงนู้นสุดยอดเลยอ่ะ
เป็น member Riverdale ที่มาตีแค่4ครั้ง โอ้ เอาเว้ย ไป อุ้ย โอเค โอเค
พัดขึ้นง่ายกว่า สอง on ค่ะ
สอง on นะ
สอง on ค่ะ
พัตต์เบอร์ดี้ครับ
ต้องสู้กับโปรไว้ให้ได้ค่ะ
เฮ้ย
สวยกว่า
เอาว่ะถอยลงมา
สวยกว่า
เออ
สวยกว่า ไม่ขึ้นค่ะเดี๋ยวเดิน
นี่ครับมาถึงหลุม น่าจะเป็น signature ของ Riverdale นะครับ เป็นกรีนเกาะกลางน้ำนะครับ ระยะแค่100กว่าหลาเอง โอ้โห แต่คราวที่แล้วโปรเจกต์มาทิ้งแต้มไว้ที่นี่
ไหนค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลย เด็กมันสู้เว้ย ทวนลมอ่ะเนาะ กดหน่อยแล้วกัน
จะตีแบบไหนดีคะ
52 ตีพุ่งนิดนึง หลุมที่มัน หลุมนี้ถือว่า ไม่ค่อยชอบ แต่ไม่ใช่วันนี้ โอ้ยวัน โอ้ย
สั้นไปนิดนึงนะคะ
ไม่ดุจังอะ หลุมนี้ใครแพ้โดดน้ำนะ โอ้ยเอาแล้ว ไอ้ยา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบโหยวัน โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เอาอีกลูกเฮ้ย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  เฮ้ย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  ถอย โอเค ตรงมาก โอ้ขนลุกเลยเหรอ
ตะกี้ได้ซูมมาเปล่าตะกี้
ไม่ได้ซูมมาดิอ่ะ
มันโดนธงแล้วนะ
จริงป่ะเดี๋ยวซูมตอนนี้เลยเนี่ย ดูลูกโปรวาย ดูสิ เมื่อกี้เขาตกข้างรูอ่ะแล้วมันถอยมาดูดิ น้องพลอยสู้เขา
ไม่ถึงอ่ะโป๊
โอ้โห
ตกน้ำอ่ะ
ตกน้ำลองอีกที
โปเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังละ พอก่อนหยุดเบรก
ครบละ
เบรกเบรก
น้ำซ้ายน้ำขวา
เบรก
คุ้มละวันนี้ อีกลูกหนึ่งนะจะออน อยากตีมะ
พี่เสียดายลูกจัง
เฮ้ยมีเยอะลูกโปรเจกต์มีเยอะเป็นเข่ง
อีกลูกหนึ่งพี่จ๋า88เฮ้
เอาลูกมาถาดนึงจ้า
ซ้ายอีกแล้ว
ฮะ
พอค่ะ
พอ
พอค่ะเสียดายลูกค่ะ พอค่ะ
นี่ครับ ไม่ธรรมดานะหลุมนี้ทำเป็นเล่นไประยะแค่100 กว่าหลาเนี่ยมันพลาดไม่ได้นะ โอ้โหใครมาก็ อย่าลืมทดลองนะครับทดลองความแม่นของตัวเองนะฮะที่หลุม8ของสนามริเวอร์เดลนะครับ
ไปค่ะไปที่กำกับ สามนะคะ
หลุมนี้เคยมาทำคลิป ตีใกล้ธงกับโปรชินรัตน์ที่หลุมนี้ ตอนแมตช์ไทยแลนด์โอเพ่นนะครับ น่าจะเป็นหลุม love ของหลายๆคนนะ ตอนนั้นที่แข่งนี่ทวนลมอย่างหนักหน่วงนะก็เจาะธงแบบว่าล่อตาล่อใจนะ นี่เมเจอร์ก็ มากันได้นะที่นี่ริเวอร์เดลนะหลุม8ต้องผ่านขวาของมาร์กป่ะ
ไม่ค่ะแต่ขอมาพี่ไป
อันนี้เอาเบอร์ดี้ชัวร์ใช่ไหมคะ
เบอร์ดี้ครับ พาก็น้ำตาไหลแล้วตอนแข่ง double ตลอด
แข่งจีนนี้เหรอ
แข่งทีนี้แหละ
แข่งจีนนี้ค่ะ
โอ้คิดแล้วสงสารตัวเอง ความอาฆาตมีอยู่จริงครับ
ทำคลิปนี้
เอาครับเมื่อกี้พัดหลอกโปรวายไปนะฮะพอดี slope มันมีขวาและหญ้ามีซ้ายนะฮะ มาดูโปรวายว่าเขาจะ เอาชนะความกดดันของ Pro Jet ได้หรือเปล่านะสับขาหลอก
ตัดความอาฆาตเลย
สับขาหลอกครับ เอาครับ เมื่อกี้เกือบจะ hole in one ครับดูครับจะพัตต์เบอร์ดี้ลงไหม เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ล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 ง นี่ไงนี่ไง้
โอ
มันเลี้ยวขึ้นใช่ปะ
มันเลี้ยวขึ้นครับ
มันเลี้ยวขึ้นนะครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
หลุมมันไม่ตรงกับที่ลูกไป
ถูกครับ เจาะหลุมซ้ายไปหน่อยนะฮะ โอ้
เนี่ยนุ่มนวลดี
โห เฮ้ย
สวยมาก ต่อให้สะดุดด้วยนะเนี่ย
ไอ้ยา
ต่อให้ด้วยนะ
ไอ้จ้า
โอ้เรากินกันไม่ลงจริง พอเราเบอร์ดี้ปุ๊บพี่เจ๊ก็เบอร์ดี้
โอเค คราวหน้าเจอกันใหม่หลุม8บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> แดดเริ่มร้อนครับปิดหน้าหน่อย
ดูช็อตแก้ไขโปรไฟล์นะคะ
ช็อตแก้ไขโปรวายนะ <laughs> แล้วมันถ่ายทางนี้แล้วมันจะเห็นไหมล่ะ
C PGA
นี่ครับ ไม่มีจุดตก นะฮะ ไม่มีมุมขึ้น แต่น้องวายทำได้ครับ เฮ้ยทำได้จริง เฮ้ย อย่าชนเอ้ยถอยหลังถอยกลับ
หยุดแม่
ปึ๊ดถอยถอย
แม่หยุด โอเค
ใครแม่เธออะลูกกอล์ฟเหรอ
ลูกกอล์ฟ
อ๋อค่ะ
บางวันก็เป็นแม่บางวันก็เป็นลูก
อ๋อ
เดี๋ยวซื้อของบอกแช่แข็งไว้ให้
ชุบ
เออเดี๋ยว
โอ้โห Get a birdie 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 นี่ครับ ตัดมาที่ไฮไลท์หลุมสุดท้ายนะครับ Pro Jet ตีช็อต2เข้ามา on ตรงนี้นะครับ สกอร์รวมนี่ตอนนี้นะครับ Pro Jet ทีม Pro Jet กับน้องพลอยนะฮะโดนอยู่2 point นะครับ เพราะว่าโดนเบอร์ดี้ใส่ไปนะครับ หลุมที่แล้วหลุม 17 เบอร์ดี้ชนนะฮะเอาครับ Pro Jet มีโอกาสพัตต์อีเกิลแล้วครับ เพื่อพลิกสถานการณ์นะครับ จากผู้ตามเป็นผู้นำนะฮะนี่ครับ พัตต์อีเกิลตรงนี้นะฮะลายน่าจะมีประมาณซ้ายหลุมนิดๆนะฮะทำเพื่อสปามเหรออ่านว่าไง
สู้ๆทำเพื่อสปาไม่รอ
ทำเพื่อสปามเหรอ อ๋อโอเค โอเค ได้ได้
เอาอีกแล้วเหรอพี่
ใช่แล้วคุยไม่ถึงอ่ะ
ว้าย
ว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยปิดฉากด้วย
นี่ ด้วยน้องพลอย
ที่ อยากให้วายเป็นคนปิดดีวะ story จะมันกว่าอีก
อืม
เดี๋ยวนะคะ
Rolex Series ไง
กดดันเลย
นี่ครับ เย้
ต้องเอาน้ำมาราดนะ
ราดน้ำเลยราดน้ำเลย เย้
ขอบคุณมากค่ะ
แชมป์ดีใจกับแชมป์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ